เปรี้ยวทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะหน้ามุยไปถึงหน้าร้านเชียว
ก็เปรียงตัดสินใจไม่ได้เลยสิคะพี่นัทว่าทริปเชียงใหม่รอบเนี้ยเราจะเดินทางไงกันดี จะขับรถไปหรือจะขึ้นเครื่องไป
พี่ให้เปียวเลือกเลยเพราะไม่ว่าเราจะเดินทางแบบไหนเราก็สนุกและก็คุ้มอยู่แล้ว ใช่แล้วครับ เพราะไม่ว่าคุณจะเดินทางท่องเที่ยวแบบไหน บัตรเครดิตร่วมธนาคารกสิกรไทย สามารถตอบทุกโจทย์ได้อย่างแน่นอน หากคุณเดินทางด้วยรถยนต์ บัตรเครดิตร่วม Mercedes กสิกรไทย ให้เจ้าของรถ Mercedes-Benz ได้รับส่วนลดค่าแรงค่าอะไหล่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อนำรถเข้าศูนย์บริการ และได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อ Mercedes-Benz Collection ที่ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ และสำหรับการเดินทางโดยเครื่องบิน บัตรเครดิตร่วมแอร์เอเชียกสิกรไทย พร้อมมอบสิทธิประโยชน์มากมาย เพื่อการเดินทางที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และคุ้มค่าด้วยคะแนนสะสมสูงสุด สาม เท่า เมื่อใช้จ่ายที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอร์เอเชีย ดอท คอม แลกคะแนน หนึ่ง KBank Reward Point เท่ากับ หนึ่ง Big Point แฟนพันธุ์แท้สายการบินไทยแอร์เอเชียพลาดไม่ได้นะครับ
ตอบโจทย์ได้ทุกการเดินทางไม่ว่าแบบไหนก็เต็มที่ได้กับบัตรเครดิตร่วม Mercedes กสิกรไทย
ท่านครับ
และอย่าลืมบัตรเครดิตร่วม แอร์เอเชีย กสิกรไทย แล้ว weekend นี้วางแผนไปเที่ยวที่ไหนหรือยังครับ เที่ยวให้สนุกนะครับ
บัตรเครดิตร่วมกสิกรไทย เต็มที่กับทุกจุดหมายการเดินทาง สมัครวันนี้บินไปไหนก็ได้กับ แอร์เอเชีย โทร ศูนย์ สอง แปด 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 แปด